สวัสดีครับแฟนคลับกิเลนผยอง Muangthong United ขอต้อนรับเข้าสู่คอนเทนต์ของเมืองทองทีวี วันนี้นะครับเป็นวันว่างๆของพี่อาร์ตวัฒนากรสวัสดิ์ละครพี่อาร์ตเองก็อยากจะดูฟุตบอลแมตช์เด็ดๆเพื่อมาปรับใช้ในแท็กติกต่างๆเวลาดูบอลก็อยากจะดูแบบสนุกเต็มที่ครับเชียร์สนุกเปิดเสียงดังๆแต่ว่าที่สำคัญคือเสียงจะได้ไม่รบกวนเพื่อนบ้านนะฮะ วันนี้เมืองทองทีวีแล้วก็พี่อาร์ตก็เลยอยู่กันที่ SCG Home Experience เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับเราจะพาแฟนคลับเมืองทองมาชมไอเดียของการทำห้องนั่งเล่นที่สามารถเชียร์ฟุตบอลได้อย่างสนุกสนุกมันๆและเสียงเนี่ยไม่รบกวนเพื่อนบ้านซึ่ง SCG Home ช่วยคุณได้ครับ
สวัสดีครับ ผมอาร์ตวัฒนากรสวัสดิ์ละครนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ SCG Home Experience นะครับ วันนี้ผมจะมาขอไอเดียในการตกแต่งห้องนั่งเล่น เอาไว้ดูบอลไว้ดูหนัง แล้วก็เก็บเสียงเพื่อไม่ให้รบกวนเพื่อนบ้านนะครับ ตามผมมาครับ
สวัสดีค่ะค่ะวันนี้มาดูตัวสินค้าตัวไหนคะ
ครับ อ๋อพอดีอยากทำห้องนั่งเล่นนะครับไว้ดูบอลแล้วก็ดูหนังนะครับ
ค่ะ
เอาที่มันแบบเก็บเสียงครับเพื่อรบกวนบ้านข้างๆครับ
อ๋อได้
พอจะมีไอเดียแนะนำผมแล้วก็แฟนบอลไหมครับ
ได้เลยค่ะก็คือทาง SCG Home Experience นะคะเราก็จะมีในส่วนของการติดตั้งอะค่ะตัววัสดุหรือว่าตัวผนังกั้นเสียงอะค่ะซึ่งเราค่อนข้างมีให้บริการแบบครบวงจรเลยนะคะก็คือตั้งแต่การสำรวจหน้างานค่ะการออกแบบแล้วก็การติดตั้งโดยทีมผู้เชี่ยวชาญนะคะก็ในส่วนนี้อะค่ะอันนี้ใจขอแนะนำเนาะที่เราติดตั้งโชว์อยู่อะค่ะเรียกว่าผนังกั้นเสียงด้านในที่เราเห็นนะคะจะเป็นวัสดุซับป้องกันเสียงสำหรับตัวผนังเรียกว่าตัว
ครับ ครับผม
ZoundBlock ค่ะสามารถติดตั้งถ้าเกิดว่าอย่างที่คุณอาร์ตแจ้งอะค่ะอยากได้เป็นแบบความเป็นส่วนตัวป้องกันเสียงเวลาเสียงดังเวลาดูหนังฟังเพลงแล้วก็เชียร์บอลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะก็แจงก็แนะนำเป็นตัวนี้ค่ะรูปแบบของเราก็คือจะเป็นการเหมือนต่อเติมผนังเพิ่มเติมเข้ามาค่ะก็โดยการที่กรุผนังแล้วก็ฉาบเรียบทาสีเหมาะกับทั้งบ้านที่เราอยู่อาศัยปัจจุบันและหรือว่าคอนโดมิเนียมอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้ค่ะมันจะทำให้แบบชีวิตหรือว่าอรรถรสในการเชียร์บอลเราอะค่ะก็คือเต็มที่มากขึ้นแล้วก็เพื่อการที่เราเชียร์บอลหรือว่าดูหนังฟังเพลงได้อรรถรสมากขึ้นนะคะค่ะแจงขออนุญาตแนะนำเป็นตัวสินค้าตัวนี้นะคะตัวนี้เรียกว่าตัววัสดุซับเสียงอะค่ะเป็นวัสดุที่เรียกว่าตัวเซนดาร่าจะมีหลากหลายสีให้เราเลือกค่ะคือเหมือนปกติอะค่ะห้องนั่งเล่นที่เราดูหนังฟังเพลงอะค่ะหรือเชียร์บอลอะจะเป็นพื้นที่ผนังเรียบๆเนาะตัวนี้จะเป็นตัวผนังตกแต่งไปด้วยค่ะตอนนี้ค่ะเขาจะมีรูปแบบใหม่อะค่ะจะเป็นผนังซับเสียงที่เป็นระบบอะค่ะ
ครับ ครับ
Digital Printing เราสามารถเลือกอะค่ะรูปหรือสีหรือว่าเป็นรูปของคุณอาร์ตเลยก็ได้สามารถปริ้นอยู่บนวัสดุเซนดาร่าตัวนี้ค่ะแล้วไปติดตกแต่งบริเวณห้องนั่งเล่นเราได้ก็จะได้ตั้งแต่อรรถรสในเรื่องของแบบซับเสียง
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของความสวยงามบริเวณผนังได้ด้วยอะค่ะ ค่ะ จากที่เราดูสินค้ากันเมื่อสักครู่อะค่ะ อันนี้หน้างานห้องนั่งเล่นของคุณอาร์ตอะค่ะ พื้นที่ประมาณกี่ตารางเมตรอะค่ะ
ประมาณ ยี่สิบ ตารางเมตรครับ
อ๋อโอเคได้เลยค่ะ เดี๋ยวแจ้งพาไปชมตัวอย่างสินค้าติดตั้งจริงนะคะเชิญด้านในเลยค่ะ
ได้ครับผม
เชิญด้านนี้ได้เลยนะคะคุณอาร์ตค่ะ
ครับผม
ตรงนี้อะค่ะจะเป็นตัวอย่างงานติดตั้งจริงอะค่ะของวัสดุเซนาร่าซึ่งเราอะค่ะสามารถที่จะปริ้นนะคะหรือว่าเลือกรูปแบบที่เราชอบได้เลย จะเป็นรูปที่คุณอาร์ตสนใจอะค่ะ ก็คือสั่งปริ้นเป็นรูปแบบ digital printing ได้เลยอะค่ะ
ครับ แล้วถ้าเราจะเอารูปตัวเองเนี้ยได้ไหมครับ
เออได้เลยค่ะ
ติด
จะเป็นรูปคุณอาร์ตช่วงจังหวะเตะแบบท่าสวยๆ หรือว่าตอนชูถ้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถสั่งทำพิเศษเป็นรูปแบบที่เราต้องการได้เลย เวลาเพื่อนมาปาร์ตี้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้เห็นในเรื่องของความสวยงามที่เรามีรูปเราอะค่ะ ติดตั้งตรงนี้ด้วย แล้วก็คุณสมบัติเขาก็ช่วยในเรื่องของการซับเสียงได้ด้วยอะค่ะ อันนี้จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะคุณอาร์ตที่เป็นรูปแบบของการติดตั้งพื้นที่ผืนใหญ่อะค่ะ อย่างเช่นห้องรับแขกหรือว่าบริเวณโถงบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นรูปแบบที่โชว์สินค้าเลยค่ะ
ครับ ถ้าผมสนใจกันเสียงแล้วก็อันนี้ด้วยล่ะครับ
ค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือของเราจะมีบริการเข้าไปสำรวจหน้างาน ซึ่งส่วนนี้จะมีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ โดยการเข้าไปที่ไปสำรวจหน้างานของคุณอาร์ตอะค่ะแล้วก็วัดพื้นที่มา หลังจากที่ทางทีมเข้าไปสำรวจหน้างานค่ะ ที่เราเห็นรูปแบบแบบนี้ทางทีมเขาจะมีบริการออกแบบให้ด้วย หลังจากที่คุณอาร์ตอะค่ะถูกใจกับแบบแล้วค่ะ เขาก็จะเสนอราคาให้คุณอาร์ตตัดสินใจอีกทีนึงอะค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ที่ SCG Home Experience แฟนคลับเมืองทองสามารถมาหาไอเดียและแรงบันดาลใจจากที่นี่ได้เลยนะครับ เพราะผู้เชี่ยวชาญของ SCG Home เนี่ยจะสามารถให้คำแนะนำเพื่อช่วยในการตัดสินใจให้ง่ายยิ่งขึ้นครับ และที่นี่ก็ยังมีสินค้าเกี่ยวกับการทำบ้านให้เลือกหลากหลายอีกด้วยล่ะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกมาที่สาขานี้นะครับ ก็สามารถที่จะไปปรึกษาเรื่องการทำบ้านกับผู้เชี่ยวชาญ และก็หาไอเดียในการทำบ้านได้ที่ร้าน SCG Home ทั่วประเทศ หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี จี โฮม ดอท คอม ครับ และตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ถ้าเกิดแฟนคลับกิเลนผยองของเรามาที่ร้าน SCG Home Experience แล้วเช็คอิน และก็โพสต์ถ่ายรูปคู่กับมุมใดมุมหนึ่งก็ได้นะครับ ที่ร้าน SCG Home Experience สามารถรับกระเป๋าผ้า SCG Home ใบนี้ไปได้เลยนะครับจำนวน หนึ่ง ใบ แต่ต้องรีบกันหน่อยนะครับ เนื่องจากว่ากระเป๋าผ้ามีจำนวนจำกัดครับ เฉพาะ สามสิบ ท่านแรกที่ร่วมกิจกรรมตามเงื่อนไขที่ทาง เอส ซี จี ได้แจ้งไปนั่นเองล่ะครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นวัสดุซับเสียงที่เป็น digital printing อีกรูปแบบหนึ่งนะคะคุณอาร์ตจะเป็นการปริ้นเหมือนวิวธรรมชาติอะค่ะ
ครับ
บางบ้านนะคะชอบความเป็นธรรมชาติเอามาอยู่ในบ้าน ตัวนี้จะมีรูปแบบปลาคาร์ฟเป็นบ่อสระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้ถูกใจไหมคะคุณอาร์ต
ก็ชอบนะครับ
ค่ะ จะได้ความสบายตามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เผื่อคุณอาร์ตเอาไปติดที่ห้องรับแขกก็ได้ค่ะ เผื่อเพื่อนๆมาอะไรอย่างเงี้ย ดูหนังฟังเพลงตรงห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะได้ความสบายตาแล้วก็ได้มูดในเรื่องของการแบบซับเสียงได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณอาร์ตวันนี้มาทัวร์ SCG Home Experience นะคะ ในเรื่องของส่วนที่เป็นการกั้นเสียงแล้วก็วัสดุซับเสียงของเราด้วย ได้ไอเดียไปเยอะไหมคะ
ครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทาง SCG Home Experience นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ช่วยให้ผมได้มีไอเดียในการทำห้องนั่งเล่นในการเก็บเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ได้เลยค่ะ ยินดีมากๆเลยค่ะคุณอาร์ต
คุณแจงมีอะไรฝากถึงแฟนคลับเมืองทองไหมครับ
ค่ะ ก็คืออ่าฝากถึงแฟนคลับเมืองทองนะคะ ถ้าหากว่ามีปัญหาเรื่องบ้านนะคะ สนใจเรื่องของการสร้างต่อเติมซ่อมแซมอะค่ะ หรือปรับปรุงบ้านนะคะ สามารถนะคะแวะเข้ามาที่ SCG Home Experience ที่นี่นะคะ หรือว่า SCG Home ใกล้พื้นที่ทั่วประเทศได้เลย หรือถ้าหากสะดวกช่องทางออนไลน์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี จี โฮม ดอท คอม ได้เลยค่ะ
อันนี้ปลาผู้ชายป่ะครับ
อืมยังไงอะคะ <laughs> ตึงโป๊ะ
ปลาคาร์ฟ
<laughs>